พี่มองว่าจุดตกต่ำส่วนหนึ่งมันมาจากกรรมการไหม
กรรมการใช่ทุกวันนี้ให้กรรมการข้ามชุดมาตัดสินอีกกับอีกชุดหนึ่งมันยังไม่มาเลย
ใช่
ทำไมวันไม่เห็นมีปัญหาเลยล่ะ
อ่า
ก็ลองเอากรรมการต่างชาติมาตัดสินมวยวันธรรมดาเดี๋ยวมันจะโดนด่าไหม
ลงเอวได้แค่สองคนคือกิ่งซางกับเสกสรรที่เหลือลงเอวปุ๊บไม่มีคะแนน
เออ เออเมืองเรา
เมืองลาวอ่า
เออเราเห็นมันชนะเราไงคุมไว้
อ่า
นี่เอาเลยพอหมดยกปุ๊บแพ้ปั๊บย้ายศึก
อนาคตพี่พี่มองว่าเราจะรอดกันยังไงวะพี่
คืออย่างที่บอกว่าทุกวันนี้คาดเดาอนาคตไม่ถูกเลย
อืม
สำหรับคนดูแค่นี้ คนไทยก็สองร้อยตีไปเลย
จัดดีก็เท่านี้
จะดีก็เท่านี้
จัดไปดีก็เท่านี้
ลงทุนเยอะด้วยสิ่งเดียวที่เราจะอยู่ได้คือ นอกเหนือจากเราจัด โดยปกติแล้วเรามีงบจากภาครัฐอะ
ครับ
ถ้าได้งบมา มันโอเคแล้วแต่
แต่ว่างบมามันไม่ได้มาถึงเราโดยตรงนี่
ใช่ใช่ใช่แต่มาถึงเราโดยตรงบางทีเราก็ไม่เก่งพอที่จะเราจะไป
ใช่ไหม ไปดิว
ไปอยู่ได้
เออ
พอเจอตัวเองต้องมานั่งทำเอกสารแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
เออ
คือคือมัน
เรายอมเป็นมือสามมือสี่ใช่ไหม
เออพอมานั่งคิดแล้วเราเป็นเบอร์สามเบอร์สี่ก็ดีได้น้อยหน่อยแต่ถามว่า
เออ ได้แน่
ได้แน่ใช่มันได้แน่แน่แล้วปุ๊บถ้า
เออ บางทีเราเป็นคนเบอร์สองนี่แม่งเอกสารผิดนิดเดียวไม่ได้ตังค์เลยนะทำฟรีเลยนะ
ใช่ใช่ ทุกวันนี้จะต้องหาบัตรนักมวยอยู่เลย
เออ
อันนั้นก็ผิดไม่มีรูปโรงแรมก็ผิดอะไรเงี้ยแต่ถ้า เรารับเงินมาจากภาครัฐมาทำงานแล้วทำเสร็จแล้วให้มันเงินมันออกมาเร็ว
อืม
มันก็จะโฟล์ไปทั้งทุกอย่างเพราะตอนนี้มันจะมีแบบลำดับขั้นตอนเยอะมากไปหมดถ้าทุกทุกอย่างมันกระชับขึ้นอะ
อืม ครับ
อะไรมันก็จะดีกว่านี้โฟล์กว่านี้
ตอนนี้แสดงว่าความหวังพี่เดียคือคิดว่าอยากให้รัฐบาลช่วย
อืมใช่
แต่จะช่วยยังไงให้
ใช่
ให้มันแบบอยู่ได้
ใช่
โดยที่แบบณวันนี้จริงๆต้องยอมรับว่าคนจัดมวยมันคือเบอร์สามเบอร์สี่อ่ะคือเหมือนเป็นมือปืนรับจ้างใช่ไหมพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ ใช่ใช่ โปรโมเตอร์แก้คนเดียวก็ไม่ได้
อืม
ภาครัฐแก้อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต้องไปด้วยกันหมดวะ
ครับ
อย่างเช่นกรรมการนะ
อืม
ทุกวันนี้คนที่โดนหนักมากที่สุดไม่ใช่โปรโมเตอร์แล้วเป็นกรรมการ
พี่พี่มองว่าจุดตกต่ำส่วนหนึ่งมันมาจากกรรมการไหม
กรรมการใช่กรรมการนี่มัน คืออยากให้เป็นเหมือนกรรมการ บอลอังกฤษอะ มี เอฟ เอ มีอะไรกัน
ครับ
จะทำได้เหรอคนบอกโอ้ต้องทำอย่างนั้นคิดอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้หรอกเพราะทุกวันนี้ให้กรรมการข้ามชุดมาตัดสินอีกกับอีกชุดหนึ่งมันยังไม่มาเลย
ใช่
ทำไมออกข้ามชุดแล้วคุณจะตัดสินไม่ถูกอ่ะทำไม
อ่า
คุณก็เรียนมาเขาก็เรียนมาเหมือนกัน
อ่า
เออหรือว่ามันไม่มีอะไรบ่งบอกให้แบบทำงานให้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อืม
มันก็มีสิทธิ์คิด
เราจะแก้เรื่องนี้ยังไงพี่
ถามว่ากรรมการชุดไหนดีสุดผมตอบไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนมีจุดให้ด่าทุกอาทิตย์
อ่า ทุกเวทีนะ
ทุกเวทีด้วยไม่มีใครดี
ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าเวทีไหนดีกว่ากันนะไม่มี
อ่าอ่าอ่าไม่ต้องบอกเลยอ่ะทุกวันนี้ทำไมวันไม่เห็นมีปัญหาเลยล่ะ
อ่า อ่า
เขาเป็นกรรมการต่างชาติหรือเปล่าก็ลองเอากรรมการต่างชาติมาตัดสินมวยวันธรรมดาเดี๋ยวจะโดนด่าไหม
อ่า
มันยิ่งกว่าเราอีกยิ่งโดนเยอะกว่าอีก
ในเมื่อมันมีบรรยากาศการ
เออ
วันนี้เขาไม่มีบรรยากาศการเล่นนะไม่ได้มีการโห่ร้องอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วพอมีบรรยากาศปั๊บมันมีคนพากหูปั๊บมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ผมว่ามันไม่ง่ายนะพี่
ไม่ง่ายหรอกไม่ง่ายหรอกคือเรื่องกรรมการเนี่ยหลังๆมาเมื่อก่อนก็ยังมีความคิดต้องแก้อย่างนั้นต้องแก้อย่างนี้ทุกวันนี้ยอมแพ้
อืม
ยอมยอมแพ้เลยคือคิดไม่ออก
ครับ
เบลอไปเลยว่าให้พวกคุณไปแก้กันดีดีกว่าคุณเอายังไง
อืม
คือผมก็ทำหน้าที่ของผมแล้วอะเต็มที่แล้วผมก็ทำทุกอย่างแล้วแต่มันมาพอมาตรงคุณ พอบอกพวกคุณไปพวกคุณก็จะมีข้ออ้างกันหมด
อืม
กรรมการเป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเองเสมอ
ไม่เคยผิด
ไม่เคยผิด อ่าไม่ผิดไม่เป็นไรอ่าพอพอมีการประกาศคะแนนทุกคนโอ้โหมาแล้วแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กลับกลายเป็นมีมากเกินไปไม่ดีเว้ยอะไรวะ
อ่า อ่า
โลกจะแบบทุกอย่างจะเคลียร์จะใสสะอาดกลับกลายเป็นว่ามากไปก็ไม่ดีอีกไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วอะประกาศคะแนนช่วยอะไรไม่ได้เลยทุกวันนี้
อืม อ่า ไม่ไม่ได้
ยิ่งเละกว่าเดิมอีก
พี่ว่าการประกาศคะแนนช่วยไหม
เละกว่าเดิมเละตรงไหนรู้ไหมอย่างรายการพี่เดียไง
อ่ะกกทฟังนะกกทฟัง
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะพูดด้วยเรื่องนี้
เออรายการพี่เดียดูดิมาแบบใหม่เลยครับโอ้โหประกาศคะแนน
ไม่ได้จะประกาศทุกยกแล้วเนาะ
ยกเว้นยกเอาตีไปเลยว่ายกเว้นยกหนึ่งสามห้า
อ่าอ่า อ่า
แต่ท้ายที่สุดการที่หนึ่งสามห้าถ้าคุณออกคะแนน ขัดกับเขาเรียกว่าขัดกับสายตาคนหมู่มาก
ภาพเป็นความเป็นจริง
เออเออใช่ใช่เออ
ยกนี้แดงดูดควรจะชนะแต่ออกน้ำเงินชนะอ่า
เออ อ่าคุณออกไปมันก็จะเพี้ยนในยกต่อไป
คือเขาจะแต่งหรือเปล่าเจตนา
คือไอ้คำว่าแต่งมันมีแน่
อ่า
อ่าพอยิ่งได้รู้คะแนนยิ่งแล้วใหญ่เลยยกต่อไปมันแต่งถูก
อืม
อ่าบางทีมันชนะกันนิดเดียวคุณก็ให้เสมอแล้วบางทีคุณดูเอาแพ้เป็นชนะเลยยิ่งแล้วใหญ่พอแพ้เป็นชนะยกต่อไปเฮ้ยเสียงกระแสมาไม่ดีแล้ว
อืม อืม
ยกต่อไปคุณก็พยายามไปช่วยให้ให้มันจะกลับเข้ารูปเข้ารอยก็กลายเป็นขัดกับสายตา
อืม อืม
ขัดกับเรื่องความเป็นจริงอีกเนี่ยมันเลอะมันเลอะไปหมดแล้ว
สรุปแล้วก็สรุปก็คือว่าเรื่องการโชว์คะแนน
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ช่วย
คือมันคุณไม่ต้องมาแก้อะไรเลยพี่เดียมองว่า เฮ้ยมึงให้คะแนนให้ตรงกับ
ภาพความ
ภาพที่เห็นดีกว่า
อ่า
เออกล้าๆออกไปเลยผิดก็คือผิด
อ่า อืม
อ่ะเขาผมดูอย่างนี้ผมชนะไม่แต่อีกอะไอ้คำว่าภาพความเป็นจริงของแต่ละคนแม่งไม่เท่ากันอีก
ไม่เหมือนกันอ่า
บางทีโบ๊ทกับพี่จะนั่งตรงข้ามกันภาพเหมือนกันก็ได้
ครับ ได้อ่า
ลึกๆภาพพี่เดียอาจจะไม่เหมือนกับโบ๊ทอะแต่พี่เดียมีเพื่อนไว้ไปกับเพื่อนดีกว่าเออก็มีอ่ะ
อ่า เออ อย่างน้อยไม่ตายเดี่ยวตายหมู่อ่า
เออ
ณปัจจุบันเนี้ยพอกลายเป็นว่าเรามานั่งดูมวยไทยห้ายกเนี่ย มันกลายเป็นว่า สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตลกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
การออกคะแนนเป็นยกอ่ะมันไม่มีอยู่จริง
อ่าฮะ
พี่เข้าใจความหมายไหม
ใช่
ถ้ายิ่งไม่ประกาศคะแนนสมมติประกาศคะแนนออกเป็นยกแต่มันก็แต่งคะแนนอยู่ดี
อ่าอ่า
ถูกไหมแต่งสามยกให้มึงเจ้ากันแล้วยกสี่มันก็ออกไปวัดดวง
อ่า
ก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
พอเป็นมวยไทยห้ายกแบบไม่มีประกาศคะแนน ชนะยกสี่ยกเดียวก็คือชนะ
ใช่
พี่ก็จะความหมายว่า
เรื่องจริงเลย
แล้วก็เป็นสิ่งที่มันจะทำยังไงให้คนที่เขาไม่ได้เล่นมวยอ่ะเขาจะเข้าใจ
มันจะ นะฮะ
คนดูข้างนอกเขาไม่มีวันเข้าใจพี่
ใช่
ยังไงเขาไม่มีวันเข้าใจว่า
อ่ะเรื่องที่ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวบอกเลย
อ่าอ่า
ทำไมลงเอวต้องเป็นรองวะ
เออลงเอวลงเอวทำไมถึงกันว่าหมดแรงแล้วเหรอหรือว่าไงอ่ะ
เออจริงๆเขาก็มีเมื่อก่อนทำไมกิ่งซาง ลงเอวโอ้คนเฮใหญ่เลยเสกสรรทำไมลงเอวแล้วดีขึ้นวะ
อ่า อ่า อ่า
เออก็ยังงง
ลงลงเอวได้แค่สองคนคือกิ่งซางกับเสกสรรที่เหลือลงเอวปุ๊บไม่มีคะแนน
เออ เออก็ดูดิมันมันมันเป็นมันเป็นเพราะอะไร
อ่า
ตอบต่างชาติได้ไหมไม่ต้องไม่ต้องตอบต่างชาติตอบคนที่เข้ามาดูมวยใหม่ๆได้ไหม
อืม เออ
ทำไมลงเอวมันผิดตรงไหนวะ
อืม
อ่าแล้วบางที โดนเตือน
อืม
มัน ยกหนึ่งโดนเตือนให้ตายก็ไม่มีผลแต่ลอง
อืม
โดนเตือนยกสี่เดี๋ยวทำไมมันมีผลยิ่งกว่าโดนนับอีก
วุ่นวายเลยวุ่นวายทันที
เออเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ไม่ได้เลยหรือว่ามวยไทยมันดีมันมีเสน่ห์ตรงนี้พี่เดียก็กำลังจะคิดนะคิดแบบ
อืม อ่า
พี่เกิดคนอื่นเขาว่า
อืม
อ๋อมวยไทยมันมีดีตรงนี้ไว้
อืม
มันมีดีตรงลูกที่เราตอบโจทย์ไม่ได้ ทุกอย่างคลุมเครือเปล่าวะ
<laughs> เออ
มันถึงน่ามันมันมันถึงน่าสนใจมันถึงน่าหลงไหล
เออ
ทำไมคนไม่ชอบแบบเคลียร์
ใช้ความรู้สึกไหมพี่ในการตัดสินพี่ว่า
แน่นอนอยู่แล้วก็ลงเอวมันผิดตรงไหนอะ
ความรู้สึกแล้วก็ใช้แบบเหตุผลที่แบบ
เคยชิน
ตอบไม่ได้แล้วก็
เออความเคยชินอะ
เออชนะเพราะเหตุนี้แพ้เพราะเหตุนี้
เออ ทำไมล้มไปด้วยกันลุกขึ้นมาก่อนได้เปรียบเว้ย
อ่า
มันเกี่ยวอะไรวะ
อ่า คำถามนี้เลย เราจะแก้มวยเต้นยังไงพี่
เชื่อไหมพี่เดียนะ มันน่านั่งคิดอยู่แล้วอะ ว่าล่าสุดมีคนถามว่าพี่เดียจะแก้มวยเต้นยังไงพี่เดียว คุณไป อย่าไปแก้ที่นักมวยก่อนแก้ที่แนวทางการตัดสินก่อนไม่ใช่บอกว่ามวยเธอ
นี่คิดตรงกันเลยนะคิดตรงเลยนะผมก็โพสต์แบบนี้เหมือนกัน
อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า
ไม่ได้เตรียมมันก่อนนะ
เนี่ยคือไปแก้ไขให้คุณตัดสินแบบตามภาพ ตามตามภาพที่คุณเห็นก่อนตามภาพที่มันตรงกับสายตาคนหมู่มากก่อนอย่างแรกเลย
<laughs> อืม อืม
แล้วทุกอย่างมันจะ follow ไป
อืม
การต่อยของนักมวยมันก็จะเป็นไปตามตามสิ่งที่มันจะเป็นอ่ะ
อืม
คือยกนี้เราทำอย่างนี้แพ้ยกหน้าเราก็ออกไปเดินแต่บางทีนักมวยไม่รู้ว่า เอ้าวันนี้ยกนี้เราน่าจะแพ้นะทำไมเขาให้ชนะ
อืม เออ
ยกต่อไปจากที่ต้องเดินเอาแล้วเว้ยไม่ต้องอ่ามีแต้มบวกแล้วนี่โยกอยู่นั่นน่ะ
เออ เออ ลำละลำละอ่าลำละอ่า
เออ อ่าเป็นซะอย่างนี้ไปกลายเป็นนักมวยต่อยไม่เป็นเรื่องจริง
เออ
ทรงมวยดีกว่า
อ่า
เขาได้เปรียบเฉยเลยเว้ย
คะแนนทรงมวย
เออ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 แปลกเว้ยมีทรงมวยด้วยเว้ย
เออ สี่ยกเตะมาเถอะยกห้าชิงดำกันเหวี่ยงทีเดียวล้มเลิก
อ่า อ่า แล้วถามว่าพี่เดียเป็นนักมวยอ่ะคำมันมีคำว่าทรงมวย
อ่า ครับ
ยกห้าเดือน มวยสมมติมวยสี่ยกคู่ขี้กันเลยไม่รู้ออกใครเสมอก็ได้
อ่า อืม
เดินไปเขาจะหาว่าเราแพ้กรรมการมันจะดูเหมือนเราดูเปล่าวะกรรมการอาจจะคิดว่ายังไม่พอสักทีเดินมาอยู่ได้แสดงว่ามึงแพ้อยู่
อืมอืม อืม
ก็มีอีกอ่ะ
ความตลกเลยรู้ไหมสนามมาชอบมาบุกคุยกับผมแล้วบอกว่าพี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับช่วยบอกให้นักมวยอย่าเต้นที
เออ เออ เอออ่ะดู
ใช่ไหม ผมนี่ก็ถามกลับไปว่าแล้วพี่จะไปบังคับเขาได้ยังไงวะ
เออ
มวยก็ไม่ใช่มวยพี่หัวหน้าคณะก็ไม่ใช่
อ่าฮะ
ก็ได้แค่อย่างมาบอกเอ้ยมึงอย่าเต้นนะ
อ่า
แค่นั้นเขาจะทำตามไม่ทำตามนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดสมมติบอกว่าโอเคเขาชกยันหมดเป้งเลยเขาแพ้กับเขาเต้นเขาคิดว่าเขามีโอกาสชนะเขาเต้นไม่ดีกว่าเหรอ
อ่า ใช่
ถูกไหมพี่
แล้วบางทีไปไปบอกเขาเดินเขาแพ้เขาโทษเราอีกนะ
เขาด่าเราเลย
พี่เดียพี่พี่เดียโดนโดนคดีนี้ย้ายศึกมาทีแล้วนะ
เออยังไงพี่ยังไงพี่
ไอ้ไอ้อะไรนะลาวไอ้เมืองลาว
เบิร์กลาวอ่า
เออ ไอ้เราก็เห็นเป็นคู่ขี้กันแล้วก็บอกว่า
อ่า
เราเห็นมันชนะแล้วไง
อ่า
อ่าไอ้ไอ้นั่นเขาก็เดินมาโจยนี่เลยแล้วก็บอกว่าเอ้าชนะแล้วก็คุมไว้
อ่า
นี่เอาเลยพอหมดยกปุ๊บแพ้ปั๊บ
อ่าโทษเลย
โอ้แม่งไอเดียอย่างนู้นเดียย้ายศึก
อ่า
แค่นี้ยังคิดกับเราอ่ะทั้งที่เราก็หวังดีอ่ะเออดูดิอย่างเงี้ยไปเรา
อืม อ่า เจตนาคืออยากให้เออคิดว่าเขาเออดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เออยังโดนดูดิไอ้เพราะถอยก็เดิน
อืม สุดท้ายพูดไม่ได้พี่
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากละเอียดอ่อนมาก
ไปเร่งไม่ได้ด้วย ไปบอกไปด่าโอ๊ยทำไมถอยอย่างเดียวเลยแล้วถอยแล้วเขาชนะแล้วเราเอา
เออ
แล้วยังไงอ่ะ
เออ
พอเขาสวนกลับมาเนี่ยไอเดียแม่มาบอกให้เดินเดินทำไมอ่ะ
เออเจตนาคืออะไรอ่ะมามองเจตนาเราผิดอีกใช่ไหม
ถอยก็ชนะอยู่แล้ว เออ ใช่มองว่าอยากให้มวยเขาแพ้อีก
เออ
หลายอย่างเลยมันผิดเพี้ยนมาจากการให้คะแนน
ครับ
ชัดเจน
การให้คะแนนคือส่วนสำคัญที่สุด
ใช่
คือคุณอยากให้นักมวยเป็นแบบไหนคุณก็ต้องวางกติกาเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
อยากให้มวยต่อยกันสนุกคุณก็ต้องให้คะแนนเขาในเวลาที่เขาเดินถูกไหมไม่ถึงเวลาปุ๊บเดินไป
ใช่ อ่า อ่า
กลายเป็นว่าเป็นตัวเมียไงใช่ไหมพี่
อ่าอ่าใช่เรื่องจริงมันมีคำว่าตัวเมียเกิดขึ้นนะ
ถูกไหมเดินไปกลายเป็นว่าเป็นตัวเมียไอ้ตัวที่ท่าสวยกว่าชนะ
อ่า อ่ากรรมการก็เป็นคนที่เดาใจยากวันนี้คุณชอบแบบนี้
อ่า
อีกคู่หนึ่งไม่ต้องอีกวันหนึ่งนะอีกคู่หนึ่งคุณชอบอีกแบบหนึ่ง
ตัดสินไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันละแค่เนี้ยแล้วถ้า
บางคู่ไอ้นี่น่าผ่าน
เออ
ไม่ให้เขาผ่านแต่บางคู่ไอ้นี่ไม่น่าผ่านเลย
เออ ใช่
มันให้เขาผ่าน
มันใช้คำว่าบางวันไม่ได้ด้วยเราใช้คำว่าบางคู่คู่ต่อไปเลยดีกว่า
คู่ต่อไปเลยเออคู่สี่กับคู่ห้าตัดสินไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริงเลยนี่เรื่องจริง
เออ อืมสุดท้ายก็เสียดายเวลานะพี่นะ
ใช่ใช่
สิบปีกว่าปีที่ที่มันอาจจะแบบห่างเหินกันไป
ฮะ
นะถ้าเกิดช่วงเวลานั้นมัน มันได้ทำงานร่วมกันตั้งแต่วันนั้นคงจะสนุกกว่านี้
ใช่ใช่
นะคงจะมีอะไรที่ทำให้แฟนมวยได้ดูได้สนุกกว่านี้
อืม หรือไม่อาจจะวงการมวยอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเอานะอันนี้ไม่รู้นะเออถ้ามันเป็นอะไรที่แบบดีกว่านี้การร่วมมือมันอาจจะไม่ด้อยลงมาไม่ลดลงมาไม่ลดลงมาแบบนี้ก็ได้
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ สุดท้ายแล้วมันก็คือต้องมาเจอในช่วงเวลาวิกฤตแหละพี่
ใช่
เนาะมันถึงจะเข้าใจโลก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนเราในช่วงเวลาที่มันดีมีความสุขอ่ะมันจะมีทิฐิกันทุกคนนั่นแหละแต่เวลาเวลาที่มันต้องร่วมมือกันจริงๆกลายเป็นว่าเราต้องจับมือกันแล้วนะต้องต้องสามัคคีกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
วันนั้นมันจะเข้าใจจริงๆว่าโอ้ช่วงเวลานั้นแม่งคือช่วงเวลาที่ เสียเวลาจริงๆนะ
ใช่ใช่ ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่เดียนะครับที่วันนี้
<laughs> เอาเลยครับ
ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ทำให้คนดูได้เข้าใจเรามากขึ้นเข้าใจวงการมวยไทยมากขึ้นแล้วก็ยินดีมากๆที่ในวันนี้ผมได้พี่ชายคนนี้กลับมา
ครับ ใช่ ครับ
เป็นที่ปรึกษาเป็นเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรามีแรงที่จะขับเคลื่อน
<laughs> ฮะ ครับ
วงการมวยไทยของเราต่อไป
ฮะ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
จาตุปอพงสว่างเกิดขึ้นในวงการมวยไทยได้ยังไง
ก็เกิดมาจากเริ่มชกมวยงานวัดก็ต่อยเพราะนั้นไปต่อยก็ไปเจอเพื่อนซีต่อยมวยด้วยนะ
ใครอ่ะ
ธงชัยรัตนสุวรรณ
ต่อยมวยด้วยกันเหรอ
ต่อยมวยด้วยกันแถวลำบักชีนู่น
แต่ไม่เคยชกกันนะ
เอาโทษมันมวยขี้กาก
คุณคุณเขาฟ้องคุณนะ
มันต่อยเมื่อไหร่มันไหว้ครูจนคนดูรำคาญอ่ะ
ว่ายนานเหรอ
ไหว้ครูแต่งตัวสวยแต่ไหว้ครูนานชิบหายเลยแต่ต่อยแป๊บเดียว
อ่า